คิว ดี House Flexible
เลือกแบบบ้านแล้วร่วมสร้าง
บนที่ดินที่คุณพอใจในราคาที่คุณจ่ายได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปอแป้งค่ะ
แนนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ SEN Nature เก้า นะคะคุณแนน
ใช่ค่ะ
ห่างจากตลาดป่าเหมือดเพียงแค่ เก้าร้อย เมตร ก็คือมาจากตลาดป่าเหมือดแล้วก็ตรงมาทางวัดป่าเหมือด แค่นี้เราก็จะเจอโครงการแล้วค่ะ
ค่ะ
อีก เก้าร้อย เมตรค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนพวกเราจะมาอัปเดตบ้านนะคะ ของแปลงที่ สามสิบสี่ นะคะ ก็แปลงที่ สามสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านแบบ Cedar Plus ค่ะคุณแป้ง
โอเค ด้านนี้นะคะ
หลังนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราพาไปชมด้านในค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
สำหรับแบบบ้านแบบ Cedar Plus นะคะ มีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร สร้างบนพื้นที่ดิน เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ ค่ะไปค่ะแนนเดี๋ยวพวกเราสองคนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตงานก่อสร้างของบ้านแปลงนี้กันค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยคุณแนน เราเจอผู้ควบคุมไซต์งานหรือว่าโฟร์แมนอยู่หน้างานค่ะ
ค่ะ มีน้องโฟร์แมนอยู่หน้างานพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขานิดนึงเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบอมสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ความคืบหน้าของการก่อสร้างบ้านได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ แล้วก็ลูกค้าเขาอ่ะปรับแบบอะไรบ้างเอ่ย
อ่า อ๋อหลังนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็
โอเคค่ะ
มีต่อเติมด้านข้างครับก็คือส่วนนี้นะครับผมส่วนที่พี่พี่ยืนใช่ครับ
อ๋อเฉลียงตรงนี้เหรอ
เฉลียงข้างบ้านเนาะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เฮ้ยมีปูกระเบื้องด้วยคุณแบงค์
ค่ะ
ใช่
โอ้เลิศกว้างมาก
จากที่แบบเห็นต่อเติมมีกระเบื้องพื้นมีหลังคาอะไรอย่างเงี้ยน้องบอม คือเขาต่อเติมตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนคะ
อ๋อตั้งแต่ตรงเนี้ยครับพี่ตั้งแต่ตรงที่พี่ยืนเนี่ยครับยาวมาเลยแล้วก็จะมี
อ๋อ
step นะครับทางขึ้นตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เนาะ
อืม
จะมีที่เซนเก้าที่เดียวนะครับตอนนี้
อ๋อที่นี่ที่เดียว
อ๋อ
อุ๊ย มันเลิศมากเลยคุณแป้งดูสิ มันมีแบบบันไดขึ้นแบบ
ใช
มัน มัน่แบบว่าเขาเรียกว่าความสูงมันพอดีอะค่ะทุกคนอย่างเงี้ย
ใช่
คือขึ้นลงสะดวก
ขึ้นมาแล้วก็เราขึ้นอีก step หนึ่งก็จะมาเจ่อเคาน์เตอร์ครัวเนาะ
ใช ค่ะ อ๋อ แล้วคือในส่วนของตัวหลังคามันเชื่อมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเชื่อมกันเลย
อ๋อ คือเราต่อเติมถึงตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วก็แบบตัวหลังคาก็คือเราทำเชื่อมแล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ค่ะ คือทุกคนวันนี้อ่ะวันเสาร์เนาะ วันนี้เรามาถ่ายทำกันวันเสาร์นะคะ ทุกคน คือวันเสาร์อ่ะช่างเราก็ยังเข้ามาทำงานปกตินะคะ แล้วเดี๋ยวแนนขอคุยกับช่างนิดนึงนะอ่ะคุณแฟรงค์
อันนี้คุณแม่กำลังทำอยู่ในขั้นตอนไหนเจ้า
ฉาบเอ่อฉาบทั่วไปเจ้า
ฉาบทั่วไปเนาะฉาบแล้วก็ลวดยาแนวนะเจ้า
เจ้าฉาบ ค่ะ เจ้า
ก็คือละเอียดมาก คือเปิ้นใส่ใจรายละเอียดขนาดเลยเจ้าคุณแนน
อืม
เรียบกิ๊บ
เรียบกิ๊บเลยทุกคน
<laughs>
คือเขาแบบเขาบอกว่าเขามาฉาบทั่วไปค่ะ
ใช่ใช
แล้วก็มีเก็บรายละเอียดค่ะเพื่อให้ตัวบ้านเราอะเรียบสนิทเนาะโอเค
่ ใช่ค่ะ เรียบ ใช่ ก็คือเขาแบบใจเย็นมาก คือแบบเขาค่อยๆทำเนาะ
เออ ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยอะทุกคน
<laughs> ใช่
คือแบบ
นิดๆหน่อยๆคือแบบ
เออนะเล็กๆน้อยๆเราก็ปล่อยไปไม่ได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะคุณแนน งั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมข้างในบ้านแบบ Cedar Plus ว่ามันแตกต่างจาก
ซีด้า ใช่
Cedar ธรรมดายังไง
ใช่ค่ะ Cedar ธรรมดา มันจะแตกต่างจากบ้านหลังนี้ Cedar Plus ยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูข้างในกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปเลย เอาละค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวนะเนนจะพาทุกคนนะคะมาชมด้านในตัวบ้านของ Cedar Plus กันเนาะคุณแตงเนาะ
โอเคค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงตามมาเลย น้องบอมอ่ะอยู่นี่พอดีเลยนะ แวบไปแวบมาแล้วก็จะเจอน้องเขา <laughs> แล้วเราก็จะถาม <laughs> น้องบอมคะแล้วตัว Cedar Plus เนี่ยมันแตกต่างจาก Cedar ธรรมดายังไงเอ่ย
อ๋อก็คือว่าห้องนอนนะครับก็จะใหญ่กว่าซีด้าธรรมดาครับผมแล้วก็จะเพิ่มตรงในส่วนของด้านหน้าที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม เฮ้ยมันกว้างเนาะ
ก็จะมีเรื่องของซักล้างครับก็จะกว้างกว่าซีด้าธรรมดาครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าตรงด้านหน้าใช่ไหมคะคุณแตงด้านหน้ากว้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
กว้าง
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 ขึ้น
ค่ะ
กว่าเดิม
เนาะกว้างขึ้นแล้วก็น้องเขาบอกว่ามีในส่วนของห้องนอน master bedroom ที่เพิ่มขนาดมาแล้วก็ซักล้างข้างหลัง ถ้างั้นเดี๋ยวพาพี่ชมได้ไหมคะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะบาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของตัวห้อง Master Bedroom กันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะคะ น้องบอมคะ
ครับ
Master Bedroom ของแบบบ้าน Cedar Plus คือมันขยายกว้างกว่า
ซีด้าธรรมดาใช่
ยังไง
ใช่
กว้างกว่าเพิ่มมาอีกห้าสิบเซนนะครับ
โอเคค่ะ
อื มห้าสิบเซนมันก็เลยแบบทำให้ห้องดูลึกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ให้
ดูกว้างขึ้นเนาะ
กว้างขึ้นก็จะเพิ่มด้านหน้าไป
อ๋อ เฮ้ย น้องบอม แล้วตัวช่องแสงตรงเนี้ยค่ะ มันมันมันต่างจากซีด้าธรรมดาไหมคะ หรือว่ายังไง
อ๋อเหมือนเดิมครับผมที่เซนเก้านี่คือมาตรฐานคือหน้าต่างจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่ารับแสงมาเลยเนาะคือสาดเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ข้างล่างมันก็มี
คือแบบ สวยมาก เป็นบานสไลด์นะคะทุกคน ค่ะ เฮ้ย พี่สังเกตอีกอย่างหนึ่งอะพื้นคุณแบงค์พื้นเปลี่ยนไปไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ คือตัวพื้นเหมือนกับตรงนี้ลูกค้าเขาเลือกเองหรือเปล่าคะหรือยังไง
ใช่ครับเขาเลือกเองครับ
อ๋อ
อ๋อเขาเปลี่ยนกระเบื้องเนาะ
อันนี้ลูกค้าเขา เป็นกระเบื้องใช่
อ๋อเขาขอเขาสามารถเปลี่ยนกระเบื้องตรงนี้ได้นะคะทุกคน
flexible ไงคะคุณแนน
อ๋อ flexible เฮ้ย
ค่ะ
นั่นอยากเห็นห้องน้ำอ่ะขอดูห้องน้ำนิด
โอเค เดี๋ยวเรามาชมห้องน้ำในใน Master Bedroom นะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ติดตั้งสุขภัณฑ์เนาะแต่ว่าปูกระเบื้องหมดเรียบร้อยแล้ว ค่ะสำหรับห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ ตามมาตรฐานโครงการแล้ว ลูกค้าสามารถเลือกกระเบื้องได้ด้วยตนเอง จุดที่หนึ่งก็คือตรง rain shower ห้องน้ำหนึ่ง สอง แล้วก็บริเวณพื้นห้องน้ำหนึ่ง สอง ตรงเฉลียงหน้าบ้าน แล้วก็โซนซักล้างหลังบ้านค่ะ รวมทั้งหมดเป็น หก จุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่สองกันค่ะ
ค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องนอนที่สองกันนะคะทุกคน ห้องนอนที่สองนะคะ อุ้ยห้องนี้ก็กว้างเหมือนกันนะคะ ก็คือจะอยู่ถัดมาจากห้องนอนหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะสามารถที่จะวางเตียงห้าฟุตได้นะทุกคน แล้วก็จะมีหน้าต่างอยู่สองจุดนะคะ ก็คือเป็นบานกระทุ้งนะ แล้วก็จะเป็นแบบในส่วนของตัวบานสไลด์นะคะทุกคน ทำให้รับช่องแสงแล้วก็ลมโปร่งได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนสามกันนะ ไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมห้องนอนที่สามกันค่ะ
มาดูกันค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องนอนที่สามนะคะ ก็คือจะมีหน้าต่างบานสไลด์ แล้วก็
อืม
ด้านหน้าเป็นหน้าต่าง
บานกระทุ้ง
บานกระทุ้งติดกับโรงจอดรถค่ะ
มีช่องแสงด้วย
ก็คือ มีช่องแสงเยอะลมโปร่งดี
ค่ะหน้าต่างตั้งสามบานเนี่ยทุกคน ลมโปร่งไหมคะ เย็นมาก
เย็นสบายค่ะ
ฟินมากเลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้จะอยู่ติดกับโรงจอดรถนะคะทุกคน แล้วเอ้ย เมื่อกี้คุณแบงค์เราเราข้ามห้องน้ำสองไป
จริงค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำที่สองกันนะคะ
นะ ใช่ แล้วก็ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งสุขภัณฑ์นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเขาปูกระเบื้องเสร็จแล้วเนาะในห้องน้ำค่ะ
เนาะ ใช่ เดี๋ยวเรามาดูลายกระเบื้องที่ลูกค้าเลือกกันค่ะ
ใช่
ว่าเขาเลือกลายอะไรไปค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำสองเนาะ ก็คือตอนนี้ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว
อืม
อันนี้คือเป็นกระเบื้องที่ลูกค้าเลือกเองนะคะ ก็คือตรงบริเวณ rain shower แล้วก็
พื้น
กระเบื้องพื้นห้องน้ำค่ะ
ค่ะ เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนลูกค้าเขาเลือกลายเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะที่จริงเราสามารถ เลือกได้หลายลายนะคะ แบบห้องนู้นอาจจะเป็นแบบ feel ฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ยเออห้องนี้อาจจะแบบว่า
ใช่
feel แบบรับแขกนิดนึงเนาะดูแบบ
flexible มากๆใช่ค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันค่ะทุกคนว่าห้องครัวจะเหมือนกับบ้านหลังอื่นหรือเปล่าไปค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะแนนแบงค์สังเกตเห็นว่าแบบบ้าน Cedar Plus แล้วก็แบบบ้าน Cedar เนี่ย ก็คือ Kitchen Room มันไม่ได้ connect กับ
ตัว living room อ๋อ
Living Room Dining Room ก็คือมันไม่ใช่แบบ Open Plan ใช่ค่ะมันจะมีประตูบานเลื่อนกั้นอยู่ระหว่าง
โอ้ใช่ ใช่เลยค่ะ
Kitchen Room ที่เราเห็นตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ กับ Dining Room ใช่
อ๋อเฮ้ยงั้นก็แสดงว่าบางหลังบางแปลงที่แนนเห็นนะแบงค์เห็นเขาไม่มีผนังตรงนี้ก็มีนะใช่ไหม
ก็บอกแล้วเรา flexible ก็คือลูกค้าสามารถเนรมิตแบบว่าไม่เอาผนังกั้นก็ได้
อ๋อ ไม่เอาประตูก็ได้
ใช่
โอ้เลิศทุกคนคือแบบดีมากเลยอ่ะอันนี้คือแบบเฮ้ยตกใจเหมือนกันเมื่อกี้เฮ้ยแบงค์เรียกอะไรวะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของตัวห้องครัวนะคะแบงค์
ค่ะ
ก็คือเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เหมือนเดิมนะคะแล้วก็
อืม ตามมาตรฐานโครงการเลยเนาะคุณแนน
ใช่ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นช่องของเตาแก๊สนะคะเพราะว่าโครงการนี้เนาะเราแถม hood แล้วก็เตาด้วยค่ะ
ใช่ เตาแก๊สฮูดดูดควัน
แล้ว อ่าแล้วก็จะมี hood อยู่ตรงนี้เราเตรียมจุดปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์หนึ่งจุด
ใช่ ซิงค์หนึ่ง
ค่ะ
สำหรับล้างอะไรเบาๆในบ้านเนาะ
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ตรงพื้นตรงใต้ซิงค์เราก็ทำเป็นพื้นต่างระดับเหมือนเดิมเนาะเพื่อในการทำความสะอาดง่ายแล้วก็การใช้งาน
สำหรับเตาแก๊ส
ใช่
ตรงนี้ค่ะ
สำหรับเตาแก๊สตรงนี้แล้วก็เนี่ยทุกคนคือเขาใส่ใจรายละเอียดข้างในนี้ด้วยนะปูกระเบื้องให้ด้วย
เขา ปูพื้นกระเบื้องใช่ค่ะ
คือแบบ เฮ้ยไม่ใช่แค่แบบว่าปิดประตูสมมุติว่าตรงนี้เป็นบานปิดใช่ไหมก็คือข้างในอ่ะบางบางบ้านนะคะทุกคนมันไม่มีปูกระเบื้องให้นะมันเป็นปูนเปลือยอ่ะแต่อันนี้คือเขา
ใช่ใช่ ใช่แต่อันนี้คือเขาปูกระเบื้องให้หมดเลยใช่
เขาปูกระเบื้องให้ใช่เขาใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้มากเลยค่ะทุกคนเลิศนะเอาจริงท่านแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะ โซน โซนซักล้างโซนข้างหลังบ้านกันนะคะ
ซักล้างค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนน้องบอมบอกว่าข้างหลังอ่ะของ Cedar Plus มันต่างจาก Cedar ด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามันต่างกันยังไงค่ะ
อ่ะ มาดูกันค่ะเนี่ยค่ะคุณแฟรงค์ข้างนอกคือ flexible อีกแล้วก็คือนอกจากเมื่อกี้ที่เราคุยกันตอนต้นคลิปเนาะว่าตรงนี้หลังคาเขาลิงก์กันมาให้ถึงตรงนี้เลยเมื่อลูกค้าต่อเติมตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนที่น้องบอมอธิบายตอนแรกเนาะใช่
ใช่ใช่แล้วก็ในส่วนของตัว Cedar Plus ตรงนี้ค่ะทุกคนก็คือตัวหลังคาเฉลียงข้างหลังตรงนี้ค่ะตรงโซนซักล้างเนี่ย
ค่ะ
หลังคาจะเห็นว่าเขาต่อไปยาวเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นตัว Cedar ธรรมดาค่ะเราจะเป็นในส่วนของตัวเฉลียงตัวหลังคาที่เขาแบบว่ายึดติดกับตัวผนังอะค่ะจะไม่มีเสาแบบนี้เนาะ
โอ้โหจากตรงนู้นจนถึงตรงนี้เลยค่ะนะคะคุณแนน
แล้วก็ โห คือแบบมาไกลมาก เพราะว่าถ้าเป็นซีด้าธรรมดาค่ะทุกคนก็จะถึงแค่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ใช่
ก็คือตัว อ่า ตัวโซนเฉลียงข้างหลังอะค่ะ มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเทปูนซักล้างลงไป
ใช่
แต่ในส่วนของตัว Cedar Plus ค่ะ เราก็ plus ไง เนาะ
มันพลัส
มันดึงมาถึงตรงนี้เลย
สำหรับเคาน์เตอร์ครัวตรงด้านหลังนะคะ ก็คือตามมาตรฐานโครงการเนาะเราแถมซิงค์ล้างจานสองหลุม แล้วก็เขาปูกระเบื้องให้หมดเลยนะคะ
อืม โอ้กระเบื้องข้างในก็คือแบบว่าสวยอะ
เขาเขาเก็บงานแบบเนี้ยบเลยอะค่ะคุณแนนแบบ
กริบเลยเนาะ
กริบเลยใช่
อืม ใช่ใช่ทุกคนคือเขาเรียกว่าอะไรนะ สวยจากภายในสู่ภายนอก
จริงค่ะ
<laughs> มีอยู่จริง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปอ่าสรุปแบบบ้าน Cedar Plus กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงโซนหน้าบ้านเนาะ ตามมาเลย
ตอนนี้เราก็ก็อยู่กันที่เฉลียงหน้าบ้านนะคะ ก็คือตามมาตรฐานโครงการเหมือนเดิมเลยค่ะคุณแนน
อือหือ
ตรงนี้จะมีสเต็ปเบรกล้อตรง
อ๋อตรงลานจอดรถ
ลานจอดรถก็คือเข้ามาคือเราไม่ชนบ้านเราแน่นอน
<laughs> นอกจากจะเมาแล้วก็แบบว่าเหยียบคันเร่งค้างนะทุกคน
<laughs> ไม่เอานะคะ
ไม่เอานะคะ แบบนั้นไม่ work นะ <laughs> แล้วก็เท่าที่สังเกตก็คือแบบลงจอดรถอะค่ะ ก็คือกว้างกว้างเหมือนที่ที่อะไรนะโครงการอื่นเนาะ ก็คือแบบบ้านเราอะก็คือลงลงจอดรถกว้างเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบซีด้าเดิมก็อ่าตัวลงจอดรถเนี่ยขนาดเท่ากันนะทุกคน ก็คือกว้างอะจอดรถ
จอดรถได้สองคัน
ใช่จุกๆสองคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์
กระบะสองคันก็ยังได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าเราเผื่อระยะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่
หน้าไม่โผล่แน่นอนค่ะทุกคน
<laughs> รถเวลาฝนตกแดดออกก็คือรถไม่โดนน้ำฝนแล้วก็ไม่โดนแดดนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องการบ้านเชียงใหม่แจ้งไว้ที่นี่ QDHouse Property
แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ